สวัสดีครับผมนี่ผมเช่นเดิมกับซีกายครับวันนี้อยู่กับรายการดูอนิเมะแล้วบอกต่อวันนี้เราจะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Dorohedoro หรือชื่อไทยสหพันธ์อสูรครับโอเคครับผมเข้าสู่ช่วงกันดำครับผมในช่วง Winter สองพันยี่สิบนี้มีอนิเมะที่น่าสนใจมากมายและมีอนิเมะเรื่องหนึ่งจากสตูดิโอแมปป้าที่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจและมีคอนเซปต์ที่ไม่เหมือนใครในซีซั่นนั้นนะครับผมก็คือ Dorohedoro นะครับผมก็ในความรู้สึกของผมก็คือแบบ Dorohedoro มันมีคอนเซปต์หรือการนำเสนอที่ผมบอกเลยว่าไม่ไม่เหมือนใครดีเว้ยคือมีความแปลกมีความปริศนามีความประหลาดมีความบ้าบอตลก แล้วก็โทนของอนิเมะเรื่องนี้จะโทน dark แบบออกแนว steampunk หน่อยก็คือแบบ ออกแนวเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่อยู่ในยุคเก่าๆหน่อยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มันแปลกแล้วมันดูรู้สึกแบบ ทั้งด้านเนื้อเรื่องหรือ character อะไรต่างๆมันดูแปลกไปหมดทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเป็นการนำเสนอที่แปลกใหม่ดีในความรู้สึกผมนะผมบอกเลยว่าผมดูเรื่องเนี้ยทำให้ผมนึกถึงเรื่อง Drifter อ่ะ ก็คือแบบมันมีความบ้าบอมีความแปลกมีความประหลาดที่มันผมรู้สึกแบบว่ามันมีลักษณะความบ้าความบอที่ผมรู้สึกคิดถึงเรื่องของ Drifter เว้ยทำให้เรานึกถึงเรื่องของ Drifter ใช้เวลาที่เราดูเราเราเราเห็นความแปลกความประหลาดความบ้าๆบอๆความตลกอะไรต่างๆที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยเออมันเหมือน Drifter ดีกว่าแต่ว่าคนละโทนกันเลยนะแต่ว่าเรื่องของความบ้าๆบอๆเนี่ยผมบอกเลยว่าผมทำให้ผมคิดถึง Drifter เหมือนกันแต่ผมก็บอกเลยว่าที่ไอ Dorohedoro มันมีข้อเสียที่มีลักษณะอะไร ที่แล้วผมรู้สึกแบบเอ้ยมันมันเหมือนคล้ายกันกับ Drifter นะผมก็คือด้านของเนื้อเรื่องหรือด้านของ character ที่มันอาจจะมีข้อเสียอยู่เล็กน้อยก็ตามแต่ว่าในความรู้สึกผมคือมันเป็นอนิเมะที่แปลกใหม่บ้าๆบอๆตลกที่ผมรู้สึกแบบ เอาจริงอ่ะคุณควรหาดูในปีนี้เลยนะถ้าปีนี้เป็นเรื่องที่ผมแนะนำอ่ะผมก็แนะนำเป็นแนะนำในเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมแนะนำในปีสองพันยี่สิบนะเพราะว่าคอนเซปต์แปลกใหม่แล้วก็ความบ้าบอๆความประหลาดอะไรต่างๆที่ผมรู้สึกแบบว่าเฮ้ยความประหลาดนี้คุณเราต้องแบ่งปันให้คนอื่นดูอ่ะอาจจะพูดเวอร์ไปหน่อยแต่ผมบอกเลยว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงครับผมว่าคุณดูเรื่องนี้คุณจะรู้สึกว่าความแปลกประหลาดอย่างเช่นแบบ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้เลยเหรอ ในความรู้สึกของผมก็คือแบบเอ้ยมันบ้าแต่เราก็รู้สึกแบบเฮ้ยสนุกดีว่ะมันแปลกอะมันมั่วแต่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันสนุกดีไอ้ที่ความมั่วที่ผมบอกคือไม่ได้นั่นในเรื่องนะคือแบบเฮ้ยทำไมมันมั่วกันชิบหายเลยวะ <laughs> แล้วขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครไม่ชอบแนวรุนแรงที่มันแบบเห็นหัวใจเห็นเลือดเห็นเนื้อเห็นอะไรต่างๆอ่ะ ผมก็ไม่แนะนำนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รุนแรงเอาเรื่องเลยคือรุนแรงมากครับผมถ้าต่อสู้เห็นเลือดเห็นเนื้อเห็นอะไรต่างๆหรือแบบแบบ ถ้าใครไม่ชอบแนวเลือดเลือดสาดที่มันแบบเลือดสาดเห็นเครื่องในอะไรต่างๆผมไม่แนะนำเลยนะครับผมแต่ว่า ถ้าใครไม่สนแบบนี้อยู่แล้ว ผมก็ขอแนะนำให้ดูคุณความบ้าๆบอๆความแปลกคอนเซ็ปต์ที่แปลก อะไรต่างๆมากมายที่ผมขอแนะนำเลยว่าคุณควรดูมากเลยครับผม โอเค ก่อนที่เข้าสู่ช่วงของการรีวิวอะไรต่างๆ ผมขอบอกเลยว่าคลิปนี้ถ่ายนอกสถานที่นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ และคลิปนี้ผมบันทึกไว้เดือนเมษายนนะผม เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหน แต่ว่า ผมจะได้ลงหลังจากโคสุแอทรอยกับโซมาลินแน่นอนครับผม ผมบอกไว้เลยว่า จะลงเดือนไหนนั้นผมก็ไม่รู้นะครับผม แต่ว่า ขออภัยสำหรับเสียงรอบข้างรบกวนอะไรต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่ผมนั่งอัดเสียงนี้อยู่ ก็ขออภัยจริงเพราะว่าอันนี้ผมถ่ายที่ ร้านตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ขออภัยนะด้วยครับผม เพราะว่าที่บ้านผม ผมไม่ค่อยมีเวลาในการอัดเสียงที่บ้านเลยนะครับผม ก็เลยมีเวลาที่อัดที่ร้านก็ เป็นช่วงเสาร์อาทิตย์หรือเป็นช่วงที่มันค่อนข้างจะหยุดงานนะผมก็ขออภัยจริงนะทุกคนครับผม โอเคครับผมเข้าสู่ช่วงของการรีวิวนะครับ โอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ story ครับผม ผมจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจดี แต่ว่า story เรื่องเนี้ยมันมี story แค่ว่าหลักๆจริงๆก็คือแบบตัวละครตัวละครหนึ่งตามหาคนที่ไล่มนต์ใส่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ก็คือเขาเขาเป็นกิ้งก่าอะไรต่างๆซึ่งกิ้งก่าก็อาจจะเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งที่เรารู้กันนะผมว่าเป็นใครนะก็คือตัวละครหลักของเรานั่นแหละแล้วก็มีตัวละครอื่นที่มันแบบมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างออกไปหรือมีเรื่องที่มันส่วนเกี่ยวข้องอะไรต่างๆมากมายซึ่งอันเนี้ยเราค่อยไปดูกันนะครับผมแต่ผมจะมารีวิวด้านเนื้อเรื่องซึ่งเขาบอกเลยว่าคอนเซปต์หรือการนำเสนอมันอะโคตรชอบเลยคือผมเป็นคนที่ชอบแนวแบบคอนเซปต์ที่มันแปลกๆใหม่ๆเว้ยก็คือแบบถ้ามีคอนเซปต์แปลกๆใหม่ๆผมดูแน่นอนคอนเซปต์แบบ dark steampunk หน่อยๆสลัมอะไรแบบเนี้ยความแปลกใหม่ความบ้าความบอซึ่งผมได้เห็นในสิ่งที่ Dorohedoro ได้นำเสนอมาก็คือแบบความบ้าๆบอๆความตลกความบ้าความอะไรต่างๆที่มันแบบมันบ้ามากมันเททุกอย่างใส่เราด้วยความบ้าคลั่งอ่ะ <laughs> เข้าใจว่าอันนี้ผมอาจจะพูดเวอร์วังไปหน่อยแต่มันจริงก็คือความบ้าคลั่งแบบว่าการต่อสู้การแบบฉากต่อสู้อะไรต่างๆนี้ผมบอกเลยว่าถ้าไม่นับเรื่องของ ดี ซี จี ที่เราจะมาพูดถึงของด้านของแอนิเมชันผมบอกเลยว่าฉากต่อสู้บ้ามากๆเลือดสาดกระจายต่อยทีเลือดไหลอะไรต่างๆเราเห็นทุกอย่างจริงๆครับผมความบ้าที่โดโรเทนโดโร ให้ใส่เข้ามาแบบไม่ยั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเป็นอนิเมะที่เราดูสนุกแล้วเราดูแบบว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงตอนนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงตอนนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงซึ่งก็บอกเลยว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันมี แต่ในความรู้สึกของผมก็คือแบบเอาตรงอ่ะซีซั่นหนึ่งอ่ะถ้าคุณนับเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครคุณนับเลยว่าเนื้อเรื่องนี้มีมากกว่า ห้าหก เรื่องครับผม ห้าหก เนื้อเรื่องอ่ะ ซึ่งก็บอกเลยว่า เนื้อเรื่องหลักจริงๆของมันอ่ะ ผมบอกเลยว่านำเสนอได้ดีพอสมควรนะส่วนเนื้อเรื่องเสริมอะไรต่างๆเช่นแบบเนื้อเรื่องของตัวละครนี้ตัวละครนั้นตัวละครนี้ตัวละครนั้นอ่ะผมรู้สึกแบบว่ามันมีมากเกินความจำเป็นนะแต่เอาจริงๆแล้วมันผมรู้ว่าอนิเมะเรื่องนี้น่าจะมีภาคสองในอนาคตนั่นแหละแต่ว่าถ้าใส่มาขนาดเนี้ยแล้วสมมติภาคสองไม่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย อันนี้ผมค่อนข้างไม่ดีเลยนะค่อนข้างเสียเสียใจเลยนะเสียดายอ่ะค่อนข้างเสียดายเพราะว่า ไอ้เนื้อเรื่องที่มันแบบปูทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ปูทางมาเพื่อไปสู่ภาคสองอ่ะ ที่จริงแล้วเนื้อเรื่องมันมีเยอะกว่านี้อีกนะเช่นเนื้อเรื่องอีกตัวละครตัวละคร หัวหัวใจหรือตัวละครตัวละครที่โดนไอ้กิ้งก่าสับหัวไปตอนแรกหรืออะไรต่างๆมันมีเนื้อเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันเยอะแยะมากมายแต่ว่าในความรู้สึกผมคือมันเล่าเยอะไปมันเล่าเยอะไปแค่เนื้อเรื่องหลักที่มันเด่นที่สุดตอนเนี้ยมันยังไปไม่สุดเลยแต่ว่าในความรู้สึกของผมมันคือแบบมันไม่ได้ไปไม่สุดเลยขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ยังดีอะเนื้อเรื่องมันดีแต่ว่ามันยัดเยียดเนื้อเรื่องหลายๆอย่างมากเกินไปเว้ยมันมันเยอะเกินเข้าใจว่ามันเยอะเกินแต่มันก็เล่าไม่หมด ผมไม่รู้ว่าซีซั่นสองจะเล่าไอ้ส่วนที่มันที่เหลือไอ้เยอะเกินเนี่ยเล่าออกหมดไหมถ้าซีซั่นสองไม่ได้ทำแบบนี้อ่ะผมก็ค่อนข้างเสียดายนะเพราะว่าเนื้อเรื่องส่วนต่างๆอ่ะมันเล่าได้มากกว่านี้ผมรู้สึกว่าไอ้เนื้อเรื่องหลักจริงๆอ่ะมันเล่า มันเล่าได้อย่างนี้ก็คงที่มันก็โอเคแล้วแต่ว่าไอ้เนื้อเรื่องแยกต่อมาเลยไปเรื่อยไปเรื่อยมันมีเรื่องตัวละครนี้อีกมีเรื่องนี้อีกมีเรื่องความแค้นของนี้อีกมีเรื่องอดีตนี้อีกมีนี้อีกมีนี้อีก ซึ่งบอกเลยว่ามันเล่าอ่ะแต่มันเล่าได้ไม่สุดเว้ยในเรื่องบางส่วนอ่ะเล่าเพื่อจะปูทางไปสู่ภาคสองซึ่งไม่รู้ว่าภาคสองจะเล่าเนื้อเรื่องที่มันช่วงไอ้เนื้อเรื่องเกิดตรงเนี้ยได้ดีมากแค่ไหนแต่ว่าในความรู้สึกของซีซั่นหนึ่งที่ผมได้ดูมาความบ้าบอคอนเซ็ปต์มันดีอยู่แล้วผมก็แนะนำให้ดูความบ้าบออ่ะผมก็แนะนำให้ดูแต่ว่าด้านเนื้อเรื่องอ่ะเนื้อเรื่องหลักก็โอเคอยู่แล้วแต่ว่าเนื้อเรื่องที่มันแบบใส่เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วรู้สึกแบบว่าเราอิ่มอ่ะแต่ว่ามันเกินไปอ่ะอิ่มจนเกินเข้าใจป่ะแล้วแบบอิ่มแล้วแต่ว่าอาหารยังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยสมมุติแบบเฮ้ยโอ้โหเรามาเต็มที่แล้วนะแต่ว่าเฮ้ยอาหารไม่หมดอีกเหรอวะเฮ้ยเราต้องใส่เราต้องใส่ไปเรื่อยเหรอความรู้สึกกับผมก็คือแบบ เนื้อเรื่องมันเยอะเกินไป เนื้อเรื่องหลักจริงๆอ่ะมันก็มีอ่ะแค่แบบไอ้ตัวละครเนี้ยตัวละครเนี้ยตามหาว่าคนไล่ไม่ใส่อะไรแต่ว่าเนื้อเรื่องต่างๆที่มันถาโถมเข้ามาใส่เราอ่ะมันมีเยอะก็จริงแต่ว่ามันมีเยอะแล้วมันดีก็จริงแต่ว่า ในเรื่องบางส่วนอ่ะมันมีเยอะเกินไปจนเราไม่รู้ว่าเราจะรับเนื้อเรื่องส่วนไหนเข้ามาเข้ามาหาเราเว้ยมันทำให้อันเนื้อเรื่องไอ้ช่วงส่วนเกินอะไรต่างๆอ่ะมันก็เป็นด้านดีของมันได้ก็คือแบบมันทำให้ช่วงนั้นอ่ะมันดูสนุกเว้ย ก็คือแบบไอ้เนื้อเรื่องช่วงนี้ปล่อยไปแล้วมีอีกเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมาแต่ว่ามันทำให้เราดูสนุกได้ถึงแม้เราอาจจะเป็นส่วนที่เรากินแล้วอิ่มแล้วมันยังอยู่ในโต๊ะอ่ะแต่ว่าเราเรามองมันเราก็ยังดูแบบอยากกินต่อได้เว้ยแล้วอยากดูต่อว่าเฮ้ยเรื่องนี้จะไปไงต่อเรื่องนี้ไปไงต่อเรื่องนี้ไปไงต่อเรื่องหลักไปไงต่อเอาง่ายๆคือมันเป็นอาหารที่ สมมติเรากินอิ่มแล้วแต่ว่าอาหารส่วนนี้ทำให้เราอยากกินต่อไปเรื่อยๆเว้ยก็คือไอ้เรื่องนี้มันถาโถมขึ้นมาถึงแม้มันจะเยอะเกินไปก็จริงแต่ว่าเราก็อยากจะกินมันต่อแล้วอยากจะดูมันต่อว่า เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่เกิดอะไรขึ้นกับสิ่งนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวละครนี้เนื้อเรื่องต่อจากนี้เป็นไงต่ออะไรจะเกิดขึ้นกับตัวละครหลักของเราอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันถาโถมขึ้นมาทำให้เรารู้สึกแบบเราอยากจะใส่ใจกับมันเราอยากจะดูมันมากขึ้นเว้ยข้อเสียหลักๆจริงๆก็คือแบบเนื้อเรื่องที่มันมามากเกินไปจนที่เรารู้สึกเรารับแบบเกินจริงๆอะ แต่ว่าในในการรับเกินจริงๆมันจริงๆอะมันมีข้อดีอยู่ว่าไอ้ตรงนั้นอะไอ้ส่วนเกินอะเราอยากจะตามต่อมันเว้ยมันมีเป็นอย่างนี้ก็คือแบบอาหารจานหลักเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆอาหารจานรองที่มันเป็นส่วนเกินเราเราก็มันก็เดินตามมาหาเราก็คือแบบเฮ้ยกินเราต่อสิดูเราต่อสิดูเราต่อสิตามเราต่อสิ มันทำให้เนื้อเรื่องช่วงเนื้อเรื่องหลักกับเนื้อเรื่องเสริมตัวต่างๆมันรวมกัน จนกลายเป็นสิ่งที่เราอยากจะกินมันต่อสิ่งที่เราอยากจะดูมันต่อต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้ว่าซีซั่นสองจะเล่าส่วนเกินนี้ต่อไปได้ไหม แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเล่าต่อไปเรื่อยๆ มันจะดีมาก มันทำให้จักรวาลของโดโรเฮนโดโรหรือซีรีส์โดโรเฮนโดโรมีความน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมมาก เพราะว่าในซีซั่นแรกเนี่ยมันก็น่าสนใจอยู่แล้วคือคอนเซ็ปต์อะไรต่างๆมันบ้าๆบอๆอะไรต่างๆมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าห้าภาคสองถ้าใส่ในเรื่องส่วนเสริมอะไรต่างๆอ่ะ มันจะดีกว่านี้มากเลยครับผมในความรู้สึกผมนะ นี่คือด้าน story ที่ผมสรุปมาทั้งหมดนะครับ โอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ character ครับผม character หลักจริงๆอ่ะเอาตัวละครที่นำในเรื่องนี้เลยนะนำในเรื่องโดโรเฮนโดโรก็คือมีด้วยกันอยู่สองตัวละครอย่างเช่น ตัวละครไคมันที่เป็นกิ้งก่านี่ไคโดนะผมก็มีอยู่สองตัวละครที่เป็นในเรื่องเป็นตัวละครหลักที่ชูโรงสองตัวละไอ้นี่นะผมเป็นชูโรงของโดโรเฮนโดโรส่วนตัวละครอื่นเช่น ตัวละครเสริมชินโนอิเอ็นเอบิสึฟูจิตะหรือตัวละครอื่นที่ผมมาเช่นอาจารย์ อย่างเช่นหมออาจารย์ สัตว์เลี้ยงของเอ็นอะไรต่างๆตัวละครที่มันโผล่มาเยอะแยะๆๆๆมากมายผมบอกเลยว่าตัวละครของโดโรเฮนโดโรโผล่มาเยอะมากเอาจริงอะผมเล่าได้ไม่หมดหรอกตัวละครผมมาเพียบเลย มีตัวละครตัวนี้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 นี่ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครเยอะ เยอะจนเกือบจำไม่ได้นะครับผมว่าคุณไม่ได้ดูเรื่องนี้หลายๆรอบจริงๆคุณยังจำเนื้อเรื่องตัวละครหลักได้แต่ว่าถ้าที่ผมพูดมาทั้งหมดคือเนื้อเรื่องที่มันแบบมีตัวละครหลักจริงๆหรือตัวละครที่ดำเนินเนื้อเรื่องจริงๆมันที่ผมเห็นตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกันเจ็ดตัวละครนะผมไม่รู้ว่าตัวละครอื่นจะโผล่มาอีกในอนาคตไหม อันนี้ผมเพิ่มอีกสองตัวละครคือตัวละครหมอตัวละครอาจารย์ที่อันนี้บอกแล้วนะก็รวมกันกลายเป็นเก้าตัวละครได้นะครับโอเคใครมากับนิไคโดอ่ะผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ ถ้าที่ผมพูดด้านของ story คือเป็นตัวละครที่ เป็นตัวหลักของด้านของเนื้อเรื่องก็คือแบบเนื้อเรื่องที่ใครมันอยากจะรู้ว่าตัวเองอ่ะใครเป็นคนสาปให้กลายเป็นกิ้งก่านี่คือเนื้อเรื่องที่เป็นส่วนสำคัญเลยว่าเฮ้ย เรามาหาเบาะแสว่าเฮ้ย ใครใครเป็นคนสาปให้ใครมันกลายเป็นอย่างนี้วะใครเป็นคนทำให้ใครมันเป็นอย่างนี้ใครเป็นคนนี่ใครดูต้องการอะไรใครเป็นคนทำให้นี่ใครมันเป็นอย่างนี้นี่ใครมาต้องการอะไรอะไรอย่างนี้มากมายนะผมส่วนตัวละครชินนาโออิเอ็นอิบิริฟูจิตะอันนี้เป็นเนื้อเรื่องที่มีเนื้อเรื่องที่มันแบบ เป็นของตัวเองและมีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องอะไรต่างๆซึ่งเรามาพูดถึงตัวร้ายของเรื่องนี้ก็คือเอ็นนะผมผมก็บอกแล้วว่า ตัวร้ายของเรื่องนี้เป็นตัวร้ายที่บ้ามากๆเป็นตัวร้ายที่บ้ามากเป็นตัวร้ายที่เราไม่รู้ว่ามึงจะทำอะไรกันแน่เว้ยมึงมีความแบบ what the fuck ของมันตัวของมันอะมันตัวร้ายที่บ้าเหมือนคนดูตัวร้ายในฟาไคสามอะมันตัวร้ายที่บ้าๆบอๆแต่ว่าเป็นตัวร้ายที่มันมีเสน่ห์อะ มีเสน่ห์จนเราติดตามว่าไอ้ความบ้ามันเนี่ย มันจะเป็นไงต่อไปเว้ย คือเอ็นอะ มันเป็นตัวละครที่เราแบบแปลกอะเป็นตัวละครที่เราไม่รู้เลยว่าเอ็นคิดจะทำอะไรกันแน่เว้ย เอ็นคิดจะทำอะไรเอ็นแค่พูดแค่พูดแค่พูดตอนนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเอ็นมันจะทำตอนไหนเว้ย นี่แหละคือสิ่งที่โดโรเฮโตโรใส่เข้ามาอีกด้านหนึ่งก็คือด้านตัวละครที่มันแบบเป็นตัวละครที่บ้าตัวละครที่ บอบอตัวละครที่ปัญญาอ่อนตัวละครอะไรต่างๆมันยัดเข้ามาใส่เรามันรู้สึกแบบว่า เฮ้ยทำไมทุกตัวละครเราเราดูแบบมีเอกลักษณ์และมีเรามีเสน่ห์วะเช่นตัวละครเอกเป็นตัวร้ายที่มันมีเสน่ห์ถึงแม้ตัวร้ายที่มันแบบอาจจะไม่มีบทเด่นอะไรมากนะตอนนี้แต่ว่าความรู้สึกผมคือบทที่มันใส่เข้ามาแบบ เหมือนมาน้อยแต่ต่อยเราหนักอะมาแบบซีนหนึ่งเรานับนาทีได้เลยอะ แต่ว่าในความรู้สึกผมก็คือแบบมันเป็นตัวร้ายที่ บทถึงจะน้อยแต่ว่าใส่เข้ามาแบบหนักๆอะ แบบว่าอือหือ โหมาน้อยแต่มึงต่อยแรงจังวะอะไรประมาณนี้นะครับผมผมก็บอกแล้วว่าทุกตัวละคร มีเสน่ห์หมดนะผมมีเอกลักษณ์ที่ต่างกันมีปมของแต่ละตัวละครบอกเลยว่าปมของแต่ละตัวละครเนี่ยสิ่งที่ผมจะพูดก็คือด้านของ story ที่ผมพูดไว้ก็คือแบบปมของแต่ละตัวละครจะมีเป็นเนื้อเรื่องส่วนแยก ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือแบบที่ข้อเสียที่ผมพูดของด้าน story ก็คือ character ที่มีมากเกินไปจนทำให้เนื้อเรื่องบางตัวละครมันเกิน ผมผมพูดด้านของ story ไปแล้วก็คือแบบมันเกินจนเรารู้สึกแบบเรารับตัวละครนี้ได้ไม่หมดว่ะเรากินตัวละครนี้ได้ไม่หมดเราอยากรู้ตัวละครนี้ได้ไม่หมดอ่ะ เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วชินกับโนอิอ่ะ อันนี้เราอาจจะรู้มันมันมันมี มันมีมาบอกนะผมว่าตัวละครอดีตตอนนี้เป็นไงเป็นไงเป็นไงแต่ผมบอกเลยว่าที่จริงแล้วเล่าได้มากกว่านี้ก็ดีนะแต่ว่าเรายังไม่รู้หมดเลยว่าตัวละครชินโนอิหรือเอ็นหรืออิบิสึฟูจิตะ ตัวละครทั้งหมดเนี่ยอดีตเป็นยังไงปมตัวละครเป็นยังไงเอาจริงอ่ะ ผมบอกเลยว่าฟูจิตะผมบอกเลยว่าไม่ค่อยมีความสำคัญเป็นตัวละครที่ ขั้นหรือตัวละครที่เป็นตัวประกอบเฉยๆอะ แต่อันนี้ผมไม่ว่าเอบิสึนะเพราะเอบิสึน่ารักครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยเอบิสึน่ารักมากถึงแม้ตัวละครนี้เป็นมันปัญญาอ่อนหรือมันติ๊งตองเลยก็ตามเพราะว่า ถ้าคุณได้ดู Dorohedoro มาแล้วจะรู้ว่าเอบิสึเกิดอะไรขึ้นนะกับตัวของนางแต่ผมบอกเลยว่าตอนที่นางใส่ชุดฉลามเนี่ยโคตรน่ารักเลยไปดูครับผมชุดน่ารักมากเอ็นชาหรือซื้อ น่ารักชิบเป่งเลยเว้ยเนี่ยอ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องผมก็บอกเลยว่าตัวละครแต่ละตัวละครอ่ะ มันมีความเสน่ห์และมีเนื้อเรื่องที่แตกต่างกันไปแต่ว่า ตามที่ผมพูดในของด้าน story ครับผม อะไรอะไรมันยัดเข้ามา story ยัดเข้ามายัดเข้ามายัดเข้ามาแต่ว่า เรารับได้ไม่หมดมันเกินจนเกินไปมันมากจนเกินไปมันเยอะจนเกินไปเอาจริงอะเนื้อเรื่องของแต่ละตัวละครเรายังรู้มากไม่หมดด้วยซ้ำยังไม่รู้เลยว่าตัวละครเสริมขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะมีเนื้อเรื่องของมันอีกเยอะไหม แต่เราก็ ยังรับได้ไม่หมดณตอนเนี้ยเพราะว่าซีซั่นสองอาจจะมาในอนาคตแต่ผมบอกเลยว่าณตอนเนี้ยเรายังรับได้ไม่หมดเลยคือแบบมันมาเกินมันมาเยอะจนเกินไปจนเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยตัวละครมันเยอะเกินไปแต่ว่าบท มันมีเด่นแค่ไม่กี่ตัวละครจริงๆในความรู้สึกผมอะแต่ว่า จะนับเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างที่จะเล็กน้อย แต่ว่ามันมีข้อดีของมันก็คือตัวละครเยอะแต่ว่าตัวละครทุกตัวละครมีสีสันของมันเว้ย มันมีสีสันมันมีความเอกลักษณ์มันมีความอะไรต่างๆที่มันแบบความบ้าๆบอๆของแต่ละตัวละครความบ้าบิ่นความอะไรต่างๆความบ้าความแปลก ที่ยัดเข้ามาใส่แล้วทำให้รู้สึกแบบว่าตัวละครทุกตัวละครถึงแม้เนื้อเรื่องหรือบทหรือปมอะไรต่างๆมันอาจจะน้อยไปหน่อย แต่ว่าทุกตัวละครมันมีสีสันของมันอะในพิสื่อนี่ใครดูชินโนอิเอ็นตัวละครอื่นๆๆๆหมออาจารย์แมลงสาบอะไรต่างๆผมบอกเลยว่าตัวละครทุกตัวละครมันมีสีสันของแบบของมันด้วยถ้าจะนั่งใครไม่ใส่ใจด้านเนื้อเรื่องอะแล้วมันดูตัวละครที่มันมีความความบ้าๆบอๆหรือคอนเซ็ปต์แต่ละตัวละครมันบ้าๆบอๆที่มีความกระโถมเข้ามาในเข้ามาใส่ตัวเราอะเราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเออมันก็มีสีสันมันก็มีสนุกดีนี่หว่าใช่ไหมสรุปด้านของตัวละครผมตัวละครมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าถึงแม้ด้านของปมด้านของเนื้อเรื่องหรือด้านของอะไรต่างๆที่ถึงแม้บทอาจจะโผล่มาน้อยมากก็ตามแต่ในความรู้สึกผมคือทุกตัวละครที่โผล่เข้ามาใน Dorohedoro มีสีสันทุกตัวละครครับผมผมบอกเลยว่า เอ พี สื่อน่ารักครับจบครับผมนี่คือด้านของ character ครับโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของแอนิเมชันครับผมสตูดิโอที่ทำ Dorohedoro สามพันสูตรนี้ก็คือ MAPPA ผมซึ่งมีผลงานมากมายเช่นปู่ไซบอร์กซอมบี้แลนด์ซากะอะไรก็ตามแล้วก็โดโรโรที่เป็นผลงานเด่นๆใน MAPPA ผมซึ่งมีผลงานอื่นๆที่ ไปตามดูนะผมผลงาน MAPPA อื่นนะครับผม MAPPA ทำงานแอนิเมชันเรื่องนี้เป็น ที ดี ซี จี นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมมาพูดถึงด้านของงานแอนิเมชันเขาบอกว่าผมไม่ได้ว่าเรื่องที่สตูดิโอ MAPPA เนี่ยใช้ Dorohedoro เป็นงาน ที ดี ซี จี นะผมไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่ว่า ในความรู้สึกผมในความรู้สึกของผมก็คืองาน ที ดี ซี จี อ่ะมันดีมันโอเคก็จริงแต่ว่าเอาเข้าจริงมันไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นนะมันค่อนข้างไปทางที่ บางตอนอ่ะบางตอนเราเห็นได้ชัดเลยว่ามันดูลวก เห็นได้ชัดเลยบางตอนอ่ะ ถึงแม้งานจะออก ที ดี ซี จี ออกมาดีแค่ไหนแต่ว่ามันไม่ได้ดีเลยนะมันไม่ได้ดีแล้วไม่ได้แย่เลยมันออกไปทางแบบค่อนข้างแย่ด้วยซ้ำในความรู้สึกผมอะถึงแม้ตัวละครมีมีมีมิติอะไรต่างๆที่มันดูลื่นไหลกันแล้วตามแต่ว่า ถ้าคุณสังเกตบางตอนหรือสังเกตงานแอนิเมชันบางตอนจริงๆ แม่งลวก ผมเห็นเลยว่าบางตอนนี่คืองานรีบจริงๆงานแอนิเมชันอะงานรีบจริงๆเว้ยเป็นงานรีบที่เราเห็นได้ชัดเลยว่า อันนี้รีบจริงๆงานแอนิเมชันการเคลื่อนไหวบางตอนบางตอนนี้รีบจริงๆนะ มันยังมีบางส่วนที่มันแบบโหเห็นได้ชัดเลยมากคุณลองไปดูได้ผมงาน ซี ดี จี ผมค่อนข้าง ค่อนข้างโอเคนะไม่ได้ดีแล้วไม่ได้แย่นะแล้วก็ไม่ได้ดีกับเรื่องอื่นๆที่ ที ดี ซี จี ดีกว่านี้แล้วก็ไม่ได้แย่กับเรื่องที่ งาน ที ดี ซี จี เขาทำไว้แต่ว่าเรื่องนี้เป็นงานสง่าที่ก้ำกึ่งครับผมบางตอนมีมีโลกบางตอนมีดีนะครับผมในความรู้สึกผมนะเรื่องของ background art เนี่ย เป็นสิ่งที่ผมอยากจะชมมากที่สุดเลยเพราะว่างาน background art งานเนี้ยมันดู dark dark เว้ยมันดู dark แต่มันดูสวยงามอ่ะมันดู dark ที่เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันดู dark ที่เรารู้สึกแบบแปลกดีว่ะมันมันเป็นงาน background art ที่เรารู้สึกแบบว่ามันเหมาะสมกับโทนของ Dorohedoro เว้ย มัน dark dark มันทึมๆมันมีความ dark dark ที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะมีความบ้าอะไรที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ ฉาก background นำเสนอมา ฉาก background เนี่ยมันมีบางตอนที่มัน art art จริงไว้มันมีบางตอนที่มันแบบ แล้วมัน art จริงๆอะ งาน background อากาศที่มันแบบมีค่อนข้างมีงานศิลปะที่มัน dark dark ที่เราความรู้สึกของผมคือผมชอบอะผมชอบมันมากเลยงาน background แบบเนี้ยงาน background dark dark แต่มันดูสวยงามมันดูมีเป็นงานศิลปะงานนึงที่เรารู้สึกแบบ มันปนไปทาง steampunk ที่เรารู้สึกแบบเอ้ยมันสวยดีว่ะ เออทำไมงาน background art สวยมากครับผมอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดของด้านของ art animation ก็คืองานของ background art background art สวยครับผม character design อันนี้ผมบอกเลยว่า อันนี้ก็เป็นส่วนที่ดีส่วนหนึ่งของด้านของแอนิเมชันก็คือแบบ character design เรื่องนี้ ทุกตัวละครมีความบ้าๆบอๆและมีเสน่ห์ และ character design ตัวละครสาวๆเนี่ยเต็มสิบทุกตัวละครผมสวยมีเสน่ห์มีความน่าหลงใหลมีความน่าดึงดูดอะไรต่างๆซึ่งบอกเลยว่าตัวละครหญิงที่ดีที่สุดก็คือ เอ บี ซี ครับจบ <laughs> ล้อเล่น ทุกตัวละครหญิงทุกตัวละครมีเสน่ห์เดียวกันตัวละครชายก็มีความเท่มีความบ้าๆบอๆมีความแปลกที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยมันก็มีเสน่ห์มันสวยดีว่ะมันเท่ดีว่ะในความรู้สึกผม character design นี่ก็เป็นส่วนที่สองที่ดีๆนะผมแสงสีอะไรต่างๆไปโทนที่ครึมๆแล้ว dark แต่ว่ามันมีงานสวยและงานศิลปะที่สวยมากผมที่มันเหมารวมงาน background อะไรต่างๆนะ สรุปครับผมถึงแม้ด้านของงาน ทรี ดี ซี จี อาจจะดูบางตอนอาจจะดูร่วมบางตอนอาจจะดูดีไปตามแต่ในความรู้สึกผมคือสิ่งที่ชมมากที่สุดก็คืองานแสงสี background art แล้วก็ character design ที่มันดีมากๆเลยนะครับผม นี่คือด้านของ Animation ที่ผมอยากจะบอกนะครับผมโอเคครับผมเข้าสู่ด้านของ sound ประกอบ General Soundtrack ครับผมเรื่องงานพากย์อะไรต่างๆผมไม่ค่อยติอะไรมากมายอยู่แล้วเพราะว่างานพากย์แต่ละเรื่องมันมีดีของมันซึ่งบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่งานพากย์ดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเพลงเปิดเพลงปิดเพลงเปิดอะ กับเพลงปิดอะคนร้องคนเดียวกันนะผมเพราะฉะนั้นก็ เพลงเปิด ก็ดีครับผมเพลงเปิดดีเพลงเปิดอันนี้ผมอยากให้คุณลองฟังนะเพราะว่าเพลงเปิดที่ผมเห็นเนี่ยมันมีความแบบ เฮ้ยทำไมมันเขายัดอะไรมาเนี่ยเขายัดอะไรมาให้เราดูวะเนี่ยเพลงเปิดเป็นเพลงเปิดที่เรารู้สึกแปลกและเขาบ้ามากๆเพลงเปิดที่ยัดความบ้าที่เราเห็นเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่มึงจะเจอก็คือเพลงเปิดเนี่ยแหละ ความบ้าที่สิ่งที่มึงจะเจอในเรื่องเนี้ยให้มึงดูเพลงเปิดแล้วมึงจะรู้ว่าความบ้ากำลังจะเริ่มต้นขึ้นซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดเองอะแล้วก็เพลงปิดอะเพลงปิดผมบอกเลยว่าเพลงปิดเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกันห้าหรือไม่ก็หกเพลงนะผมแต่ว่าเพลงปิดทั้งหมดเนี่ยมันมีความที่มันบอกโทนของมันอะเพลงปิดนี้มีโทนนี้เพลงปิดนี้มีโทนนี้เพลงปิดนี้มีโทนนี้แต่ว่าผมบอกเลยว่าทุกเพลงปิดอะเพราะทุกเพลงครับผมแต่ว่า เพลงที่ผมชอบที่สุดของเพลงปิดก็คือเพลงที่อยู่เพลงที่อยู่ในช่วงของบูมูนอะ อานาตาทวาที่ชื่อเนี่ยซูนากินะครับผมเพลงนี้ที่ผมพูดร้องมาเนี่ยช่วงต้นเนี่ยคุณก็รู้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงช่วงของบูมูนนะผมก็จะไปหาฟังได้ผมชอบเพลงนี้ที่สุดนะผมเรื่องของ sound ประกอบอะไรต่างๆผมบอกเลยว่าเอาจริงอ่ะผมยังยังไม่ได้ฟัง sound ประกอบทั้งหมดของ Dorohedoro นะผมแต่ว่ายังไงช่วงที่ผมได้เอาคลิปนี้ลงใน YouTube ผมว่าผมน่าจะใส่มานะครับผมแต่ถ้าที่ผมได้ฟังใน sound ประกอบใน Dorohedoro ที่อยู่ในตัวอนิเมะผมบอกเลยว่าทำดีครับผม มันเหมาะสมกับโทนบ้าๆบอๆความแปลกของเรื่องนี้ sound ประกอบเรื่องนี้เหมาะสมกับโทนแบบนั้นแล้วก็ เป็น sound ประกอบที่เรารู้สึกแบบเราอยากฟังมันอะเป็น sound ประกอบที่ดีมากจริงๆครับผมไปหาฟังได้เป็น sound ประกอบที่เข้ากับฉาก sound ประกอบที่เหมาะสมกับความตาบ้าบอๆตลกความแปลกความที่อนิเมะยัดเข้ามาโดยใส่ sound ประกอบที่ทำให้เรารู้สึกแบบมีความเต็มอิ่มอะไรมากขึ้นนะครับผมอันเนี้ยเป็นส่วนที่ผมไม่อยากจะติอะไรมากจริงแต่ผมแต่ผมบอกเลยว่า sound ประกอบเรื่องนี้ทำได้ดีจริงครับผมสรุปด้านของ sound ประกอบ Original Soundtrack ครับผมงานพากย์ดีเพลงเปิดเพลงปิดก็ดีเพลงปิดผมแนะนำเพลงที่อยู่ในช่วง Blue Moon แล้วก็ sound ประกอบที่ทำได้ดีตามโทนที่ Dorohedoro ใส่เข้ามานะครับผมโอเคครับผมนี่คือด้านของ sound ประกอบ Original Soundtrack ครับผมโอเคเรามาสรุปคะแนนของ Dorohedoro สาพันอสูรครับผม Dorohedoro เป็นอนิเมะที่มีความแปลกใหม่มีความบ้าๆบอๆมีคอนเซปต์ที่นำเสนอความแปลกใหม่ใส่เข้ามาในคนดูใส่เข้ามาใส่เข้ามาเรื่อยๆทางด้านเนื้อเรื่อง ทางด้าน character ด้านเนื้อเรื่องที่มีเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องเสริมอะไรมากมายตัวละครที่มีตัวละครมากมาย แต่ข้อเสียหลักจริงๆคือมันมีมากเกินไปจนเรารับมาได้ไม่หมดมันอิ่มแต่เรายังมีอาหารอยู่บนโต๊ะที่มันยังมีเยอะยังมี ยังมีเยอะคือแบบยังมีเหลืออยู่บ้างแต่ความรู้สึกคือมันมันอาจจะมีข้อดีของมันก็คือแบบมันทำให้เนื้อเรื่องของมันมีสีสันและมีความแปลกใหม่แล้วมีความบ้าๆบอๆยัดเข้ามาโดยเฉพาะด้านของ character ที่มีความสีสันด้านเนื้อเรื่องถึงแม้เนื้อเรื่องอาจจะมีเยอะจนทำให้รู้สึกแบบเราอาจจะไม่เต็มอิ่มอะไรมากแต่ผมบอกเลยว่ามันทำให้เราดูสนุกและดูแบบ ดูความแปลกใหม่ที่มันที่ Dorohedoro นำเสนอและยัดเข้ามาใส่ตาเราใส่ตาเราใส่ตาเราใส่ความอิ่มของเราเรื่อยๆอ่ะมันเป็นความมันเป็นอาหารส่วนเกินถึงแม้อาจจะมีอาหารส่วนเกินแต่ว่าเราอยากจะกินมันต่อเรื่อยๆอยากจะรู้ว่า มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นเราอยากจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอ่ะ มันยังเป็นมันยังเป็นความอิ่มที่เรารู้สึกแบบอยากจะใส่อยากจะใส่เข้ามาเรื่อยๆอยากจะใส่เข้ามาในตัวเราเรื่อยๆซึ่งก็บอกเลยว่า Dorohedoro นำเสนอสิ่งแบบนี้ได้ดีมากครับผมเรื่องของงานแอนิเมชันถึงแม้อาจจะมีด้านติเรื่องของด้าน ดี ซี จี แต่ผมยอมรับเลยว่างาน background art ของเรื่องนี้สวยจริงครับผม เรื่องของงานพากย์และเรื่องอะไรต่างๆผมไม่ค่อยติอะไรมากมายครับผมสรุป Dorohedoro สาพันอสูรเป็นในเรื่องที่คอนเซปต์และความแปลกใหม่ต่างนำเสนอออกมาได้ดีมากครับผม แต่มีข้อเสียนั่นคือด้านของ story หรือ character หรืองาน ที ซี จี ที่ค่อนข้างเล็กน้อยแต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากดูความแปลกใหม่ของอนิเมะอะไรต่างๆผมขอแนะนำเลยว่า Dorohedoro สามพันอสูร คุณควรจะดูถึงความแปลกความบ้าบอที่ยัดเข้ามาใส่ตัวเราให้ได้นะครับผมคะแนนที่ผมจะให้ Dorohedoro สามพันอสูรคือแปดเต็มสิบครับผม